ซินเวีย เธอยังเข้าร่วมแผนการสร้างเทพของเขาอยู่เหรอ จนเขาก็จะมีความคืบหน้าก็คงไม่แล้วล่ะ อืม หยุดทำหน้ามุ้ยได้แล้วที่จริงฉันก็ไม่ได้เสียเปรียบเท่าไหร่หรอก เขามอบร่างกายที่ทนทานพร้อมด้วยพลังทำลายล้างและประสาทสัมผัสที่ว่องไวเกินมนุษย์ธรรมดาให้กับฉัน ฉันเองก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าขีดจำกัดของมนุษย์จะไปอยู่ที่ตรงไหน จริงไงหมอนั่นก็ใช้โปรเจกต์เธอห้ามใจอ่อนให้เขานะ พวกเราต่างก็ใช้โปรเจกต์กันและกัน ห้องแต่งหน้ากองถ่าย ฉันเตรียมตัวเสร็จแล้ว แชะ แชะ สวยเกินไปแล้ว ไม่มีใครเหมือนเจ้าหญิงหลิวหญิงมากกว่าเธอแล้วล่ะ พ่วงกับเลย คุณว่ายังไงบ้างคะ ก็เงินไง ฝึบ เจ้าหญิงที่สง่างามที่สุดบนโลกใบนี้ ก็คือนายเหนือหัวของกระหม่อม ฝึบ เคจะจงรักภักดีต่อท่านตลอดไป เออเกไม่ใช่จะเจ้าชู้แบบนี้ เสี่ยวจูนายอย่าคิดบทเองสิ เออเออ เออรู้แล้วรู้แล้ว เคเป็นคนมีความอดทน ร้ายเงียบ คนขี้ขลาดที่ไม่กล้าพูดว่าแอบรักเจ้าหญิงอยู่ เจ้าเด็กนี่ ผมชื่อชูเหยยวน เล่นเป็นเค ยินดีมากๆครับที่ได้พบคุณ เซียหรัน พ่วงกับเลยพาราชาหนังชูเอ๋ยหยวนมาเป็นพระเอกเหรอเนี่ย ฉันคาดหวังกับหนังเรื่องนี้กว่าเดิมแล้วล่ะ แต่ไม่รู้ว่าเซียหรันจะเล่นเข้ากับเขาได้มะ หลิวจานเตรียมการถ่ายทำ คริง เต็ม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  เซียหรันเปลี่ยนไปสวมชุดเต้นหลิวซานแล้วสวยไปอีกแบบเลย หญิงน้อยในเรื่องของความสวยที่จะน่าขาดแล้ว ฉันเห็นแล้วใจเต้นแรงเลย แต่เคดันไม่ได้รักเธอซะได้ เชื่อหมอนั่นน่ะตามไม่ถึงไม่เหมือนกับผม บริษัทสตาร์เอนเตอร์เทนเมนต์ พักงานไปขนาดนี้ เธอรู้ด้วยหรือว่าต้องเข้าบริษัทนะ ประธานเฉียว ด่าต้อนรับกันแบบนี้มีงานอะไรดีๆให้ฉันทำงั้นเหรอ ฝันไปเถอะ เธอน่ะรอวันตกกระป๋องไปเสียเถอะนะ บัง รันรัน ประธานเฉียวทำให้เธอต้องลำบากอีกแล้วเหรอ ที่จริงหลังจากรายการวาไรตี้ของเธอดังระเบิดแล้ว หลายรายการติดต่อเข้ามานะ เธอดันถูกประธานเฉียวปัดตกไปจนหมดเขาตั้งใจทำลายเธอ สัญญาของเธอต้องรออีกตั้งหนึ่งปีถึงจะหมด ฉันอยากช่วยเธอยกเลิกสัญญาได้เร็วกว่านั้น ประธานเฉียวยืนยันว่าจะต้องใช้เงินยี่สิบล้านในการยกเลิกสัญญา เขาจงใจเล่นงานเธอ แค่นี้เองเหรอ ฉันมีนะ เอออย่าล้อเล่นนะ เธอลำบากยังไงทำไมฉันไม่รู้ เพราะต้องรักษาแม่ที่ป่วย เธอเลยต้องยอมเซ็นสัญญาที่ขูดรีดแบบเนี้ย <laughs> แถมยังมีหนี้ก้อนใหญ่ที่ยังไม่เคลียร์ ฉันมีเงินจริงๆ แต่ฉันต้องรอให้ถ่ายหนังเรื่องนี้จบก่อนถึงจะไปได้ อืม หนังอะไร หนังเรื่องใหม่ของพ่วงกับเลยไง เอ้ยเหลยเรา ใช่เลยเหล่าคนเดียวกันกับที่ฉันรู้จักไหม พ่วงกับที่ชื่อเหลยซูเหมือนว่าจะเป็นคนนี้นะ หนังเรื่องใหม่ของเขามีฉันเป็นนางเอก ฉันอยากรอให้หมดสัญญากับบริษัทก่อนแล้วค่อยกระจายข่าว ฉันจะใช้เอาหนังเรื่องนี้คว้ารางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยม เออเออช็อก อืม ฉันเกือบจะเชื่อแล้วนะ เธอมีปณิธานก็ถือว่าเป็นเรื่องดี พวกเราค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่ากดดันตัวเองมากไปจะดีกว่า ฮะ นี่เป็นสัญญาของเหลยเหล่า ทีนี้เธอจะเชื่อฉันได้หรือยัง หืม อืม เออเออฉันต้องทำใจให้สงบก่อนสักหน่อย ทำใจให้สงบ ทำใจให้สงบ เธอเก็บความลับเก่งเกินไปแล้ว ฉันแค่ลืมบอกเธอก็เท่านั้น เรื่องใหญ่ขนาดนี้เธอลืมได้ยังไง เธอรู้ไหมว่ามีคนอยากเข้าไปเล่นหนังให้เลยเรามากแค่ไหนนะ แค่โผล่หน้าออกไปแวบเดียวก็เพิ่มค่าตัวได้เป็นเท่าตัวแล้ว แต่เธอทำถูกแล้วล่ะที่ปิดบังบริษัทไว้ ประธานเฉียวจะได้ไม่ทำอะไรชั่วๆอีก เธอเซอร์ไพรส์ฉันครั้งใหญ่แบบนี้แล้ว ฉันก็ต้องช่วยเธอเตรียมพร้อมอย่างดี ฮอตเสิร์ชข่าวน่าสนใจอัปเดตทันเวลา การกลับมาของเหลยเหลา สิบเจ็ดจุดห้าสี่ ล้าน เหลยเหลาเริ่มสร้างหนังเรื่องใหม่ สิบจุดสามสอง ล้านโจยุนอี้ แปดจุดสองหนึ่ง ล้าน โลกใหม่ที่งดงาม ห้าจุดหกเก้า ล้าน เรียนหนังสือด้วยระบบโลกสมมุติ พี่หญิงแปดเอนเตอร์เทนเมนต์ เหลยเหลาเริ่มสร้างหนังเรื่องใหม่หนังปริศนาเรื่องใหม่ของเหลยเหลาสายข่าวนิรนามบอกว่าเคยเห็นโจยุนอี้ไปออดิชั่น พี่โจผู้สูงส่งเทพธิดาโจเล่นหนังเรื่องนี้เหรอ อยากดูแล้วล่ะ ปลาหมึกในเมืองใหญ่ เหลยเหลาร่วมงานกับเทพธิดาโจยุนอี้ไอดอลทั้งสองของฉัน วังทองจองหนังยอดเยี่ยมแห่งปี เก้าสี่เก้าสี่เก้าสี่ ผลงานของเหลยเหลาต้องเป็นผลงานชั้นเลิศแน่ๆ โจยุนอี้คาดหวังการร่วมงานกัน เก้าแสนเก้าหมื่น คนแสดงความคิดเห็นต่อสิ่งนี้ คอมเมนต์ต่อโพสต์หลักหวยปอ อากิโนะผู้ทวนลม พวกเรามารอคอยไปด้วยกันเธอ หงหงห้าหกแปดเจ็ดสนับสนุนเทพธิดาโจยุนอี้ตลอดไป ความจุรายวันเธอคือสายลมฤดูใบไม้ผลิเธอคือดอกไม้หน้าร้อนเธอคือดวงจันทร์ในฤดูใบไม้ร่วงเธอคือหิมะแห่งฤดูหนาว ความรักของจุดสีขาว ขอแสดงความยินดีกับเทพธิดาโจที่ได้เล่นหนังเรื่องใหม่ เทพธิดาโจยุนอี้แสดงหนังเรื่องใหม่ของเหลยเหลา แถมเธอยังเป็นนางเอกอีกต่างหาก พระเจ้า นี่นะเหลยเหล่าล่ะ เขาไม่ได้สร้างหนังเป็นสิบปีแล้ว พอขึ้นเวทีก็เล่นใหญ่แบบนี้เลย เทพธิดาของฉันน่ะเยี่ยมยอดที่สุดจริงๆด้วย ไม่ใช่สิกองถ่ายของเหลยเหล่าเพิ่งจะประกาศรายชื่อนักแสดงออกมานางเอกคือ เซียหรัน เออจะเป็นไปได้ยังไง เออเธออ่านผิดแล้วมั้ง เธอไม่เชื่อก็ดูสิ ภาพยนตร์หลิวซาน หลิวซานเปิดกล้อง เธอเป็นเจ้าหญิงผู้ครองอาณาจักรทรงอำนาจ และยังเป็นสาวนักเต้นพเนจร เพื่อประเทศชาติ เธอต้องละทิ้งหัวใจละทิ้งตัวเอง เลือกมโนสำนึก การได้รำนั้นน่าทึ่ง การได้รำนำทำไปสู่ความทุกข์ จากพลัดพรากและความสุขแห่งการหวนคืน บทละครเหลยซูร่วมกับเหลยซู นักแสดงหลัก เซี่ยหรัน จูเหอหยวน นางเอกคือเซี่ยหรันงั้นเหรอ เธอเหมาะสมแล้วหรือไง ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเซี่ยหรันจะสู้เทพธิดาจูยุนอี้ได้ ต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังแน่ๆ ถ้าจะบอกว่าคนอื่นมีเบื้องลึกเบื้องหลังก็ยังพอเป็นไปได้ แต่เหลยเหล่าเป็นคนที่มีชื่อเสียง ไม่ยกยอประจบสอพลอใครหรอกนะ นักแสดงฝีมือแย่ๆอย่างเซี่ยหรันเนี่ยนะจะมาเป็นนางเอกได้นะ เลยเหล่าสมองกลับหรือถูกผีเข้าสิงกันแน่ล่ะ อย่าพูดมันมากระวังโดนตบหน้านะยะ ฮึ หืม <laughs> เธอกำลังทำอะไรนะ งดงามมากเลย ทำไมถึงมีคนงดงามได้ถึงขั้นนี้นะ เซี่ยหรันรับบทหลิวหญิง เซี่ยหลันรับบทหลิวซาน เซี่ยหลันรับบทสองบทในคนเดียวกัน องค์หญิงหลิวและหญิงสาวนักเต้นหลิวซานแต่งตัวสวยทั้งสองแบบเลย เห็นแก่ใบหน้านี้ของเซี่ยหลัน ฉันจะไปโรงหนังเพื่อจะดูเรื่องหลิวซานอย่างแน่นอน เหมียว เธองดงามมากจริงๆ นายก็ชอบเธอเหรอ เหมียว ไม่หล่อเท่าฉัน แน่นอนอยู่แล้วครับ ห่างไกลจากฝ่าบาทเยอะเลย โฆษณาของ เอส เอฟ แอล ยังทำไม่เสร็จอีกเหรอ เวอร์ชันอิตาลีเตรียมตัวจะปล่อยแล้วล่ะครับ ส่วนเวอร์ชันประเทศจีนรออีกสักพักก็จะปล่อยออกแล้วเช่นกัน ตามให้หน่อยนะ ฉันอยากเห็นเดี๋ยวนี้ ครับ รอให้โฆษณาปล่อยออกมา ทุกคนก็จะรู้ว่าฝ่าบาทและพระชายาถึงเป็นคู่บุพเพสันนิวาสกัน อืม